สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศนำเด้อค่ะนะคะ นางเว้าคือเก่าก่อนจะออกไปเฮ็ดงานค่ะ FC นะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่พลอยกลับมานะคะ พี่พลอยกลับมา พี่พลอยก็ไปเบิ่งช่องโน่นช่องนี้นะคะ ว่าผู้ใดไลฟ์แด่ แต่บ่มีผู้ใดไลฟ์นะคะ พี่พลอยก็บ่ได้เบิ่งน้องหลา ไปเบิ่งย้อนหลังค่ะ ตอนที่ว่าน้องหลาไลฟ์ตอนบ่ายๆนะคะ ไปเบิ่งย้อนหลัง ก็เบิ่งน้องหลาฮ้องเพลงค่ะนะคะ น้องหลาก็มีความสุขอยู่ ได้ฮ้องเพลงให้พ่อๆแม่ๆฟังนะคะ เพราะว่ามันบ่มีหยังเฮ็ดแล้วนะคะ น้องหลาก็ต้องออกมาไลฟ์สดแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราพกพักสมองกันก่อนนะคะ แล้วแต่วันที่ 24 นะคะ ก็รับขวัญน้องหลาเด้อค่ะ FC นะคะ พ่อๆแม่ๆนะคะ ก็น้องหลาอาจจะไลฟ์สดให้พวกเฮาเบิ่งเนาะนะคะ รับขวัญน้องหลานะคะ วันที่ 24 นะคะ ตรงกับวันหยังเนาะ 24 ตรงกับวันอังคาร วันจันทร์บ่ อาจจะเป็นตรงกับวันจันทร์เนาะนะคะ ตรงกับวันจันทร์ 22 23 24 ตรงกับวันจันทร์เนาะนะคะ นะคะ น้องหลาก็ที่แบบว่ารับขวัญน้องหลาเนาะนะคะ ตอนที่ว่าน้องหลากลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ นะคะ ก็อีหยังตอนนี้นะคะ ก็ทนๆเอาเด้อน้องหลานะคะ ทนๆเอาเด้อนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงเวลานี้น้องหลาก็ทนๆเอานะคะ ใครสิเว้าอีหยังก็ตามเขานะคะ เขาสิไปปั้นเรื่องอีหยังก็ตามเขานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีป๋าร้องนะคะ เพิ่นก็ฟาดอยู่ ป๋าร้องเพิ่นฟาดนี่เพิ่นฟาดเรื่องจริงเด้อ ป๋าร้องน่ะนะคะ เพิ่นว่าฟาดน่ะ เพิ่นเอาไปเว้าน่ะ เพิ่นเว้าเรื่องจริงทั้งนั้นนะคะ เรื่องชุด เรื่องอีหยัง เรื่องอีหยังก็ตามแต่ เรื่องชุดนะคะ แล้วก็เรื่องอีหยังอีหยัง เรื่องไมค์ เรื่องชุดนะคะ เรื่องเก่าๆเก่าๆก็ขุดเอามาเว้านะคะ เรื่องเก่าๆตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนก็ขุดเอามาเว้า เรื่องไมค์นะคะ เขาก็ชี้แจงอย่างดีแล้ว เรื่องชุดเขาก็ชี้แจง เขาฮู้หมดนะคะ FC ฮู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอามาเว้าเป็นตาที่แตกอีหยังก็บ่จัก บางเทื่อก็ได้นะคะ เอามาเว้ากันแล้วขุดเอามาเว้า มันบ่มีคอนเทนต์เฮ็ดกันบ่นะคะ เว้าแค่นี้ล่ะ คอนเทนต์บ่มีเฮ็ดนะคะ ปากแว่ๆแว่ๆอยู่ เอาเรื่องชาวบ้านไปเว้า เรื่องชาวบ้านเอาไปเว้านะ เขาก็บ่ได้ว่าดอก อยากเว้าก็เว้าไป แต่ว่าเอาเรื่องจริงมาเว้าแด่ อย่ามาตอแหลหลาย ไอ้พวกนี้ก็ได้ อุ๊ย เป็นตาหน้าซังว่าเว้าแล้วหอบของขึ้น แต่ว่าบ่เคยไปฟังมันหรอกนะคะ บ่เคยไปฟัง บ่เคยเข้าไปฟังมันหรอก มันเอาไปเว้า มันตอแหลหมดน่ะนะคะ หลายๆช่องเลยตอนนี้นะคะ หลายๆช่องเลยตอนนี้ เอาไปเว้า เอาน้องหลาไปเว้า เรื่องชุดก็ขุดเอามาเว้า เรื่องไมค์ก็ขุดออกมาเว้า ถ้าเป็น FC รุ่นเก่าๆนะ ฮู้ดีแท้ คอนเทนต์บาปนี่เฮ็ดดีกันแท้ โอ๊ย บ่อยากสิเว้าได้นี่ แต่ว่ามันก็อดเว้าบ่ได้ ป๋าร้องก็บ่ให้เว้านะคะ เดี๋ยวป๋าจัดการเองนะคะ ป๋าก็ฟาดเอาทุกมื้อทุกมื้อ ก็ยังบ่จำแด่ ก็ยังหัวเราะแฮ่ๆๆๆ หน้าด้านหน้าทนแท้ เออ แทนที่จะเอาคอนเทนต์ของคนอื่นคอนเทนต์ที่ว่าดีๆออกมาคอนเทนต์ที่ดีๆเอามาเว้าออกมาเอาคอนเทนต์ของน้องหลามาเว้าเว้าแล้วก็บ่ได้แม่นเว้าความจริงเขาโกหกตอแหลไปไสก็ไปบ่ได้วงไหนเขาก็บ่ฮับแล้วที่นี่ก็มาเอามาว่าน้องหลาที่นี่ นะคะกฎหมายออกมาแล้วนะคะหลายๆอย่างนะคะรับรอง รับฟังกันไว้กันแล้วกันนะคะทุกคนก็แคปกันไว้หมดแล้วเราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ฮู้ๆอยู่ว่าอีหยังคืออีหยังถ้าบ่หยุดนะคะถ้าบ่หยุดเนี่ยนะคะพวกคุณโดนกันแน่นะบ่ต้องย้านดอกนะคะเพราะว่าเขาแคปกันหมดแล้วกฎหมายหลายๆอย่างเขาออกกันมา นะคะ พวกเราบ่เคยเว้าอีหยังบ่ค่อยจะเว้าอีหยังนะคะน้องหลาก็บ่เว้าน้องหลาก็บ่เว้าอีหยังค่ะทุกมื้อนี้น้องหลาบ่เว้าอีหยังน้องหลาก็สิเก็บเงียบนะคะแต่ว่าก็พยายามฟังอยู่น้องหลาบอกว่า ตอนนี้ บ่เว้าอีหยังแต่ฟังอยู่ก็พยายามเก็บข้อมูลอยู่ก็พยายามฟังอยู่น้องหลาก็เว้าคำนี้นะคะ เว้าอีหยังคอนเทนต์อีหยังเอามาเฮ็ดน่ะคอนเทนต์หาคอนเทนต์ที่ดีๆหาคอนเทนต์ที่ว่ามันเป็นเรื่องจริงมาเว้าแดไปหาคอนเทนต์แบบว่าบาปมาเว้าแปลกเนาะ ทำมาหากินบ่ได้หรอบ่ ตัวเป็นก็มีช่อง YouTube อยู่บ่แม่นหรือทำมาหากินคอนเทนต์ดีๆแดมาเอาคอนเทนต์ที่ว่าของคนอื่นเอาไปเว้าไปเว้าก็เว้าให้มันจริงแด เรื่องไม้นี่ก็ให้มันจริงแดเรื่องชุดก็ให้มันจริงแดอย่าโกหกตอแหลหลาย นะคะ หน้าตาก็แบบนั้นโอ้นะคะหน้าซังแท้บ่มีที่ติบ่มีที่ไหนเลย FC ซังซัง FC บอกตรงๆเลยว่าบ่อยากเข้าไปเบิ่งมันดอกเข้าไปเบิ่งมันพอไปเบิ่งแล้วปุ๊บ พอไปเบิ่งแล้วตัวก็ฮู้แล้วว่าหยังก็ออกมาตามบ่เกิน1นาทีดอกเพราะว่ามันเบิ่งบ่ได้มันเป็นคอนเทนต์บาปมันเป็นคอนเทนต์ที่บ่ดี นั่นน่ะมีหน้าล่ะปากมันถึงได้เป็นอยู่แบบนั้นก็แปลกเนาะ แปลกมากเลยอ่ะยังว่าอยู่ตายตายตายแต่ว่าพวกเราก็บ่เว้าอีหยังดอกเพราะเราก็ฟังฟังซื่อๆปล่อยผ่านค่ะคุณพลอยฟังฟังแล้วผมบางทีเปิดไปดูเห็นปุ๊บผมผ่านปั๊บเลยแต่ FC ซังบ่ล่ะนะคะก็เบิ่งกันเอาไปแล้วกันนะคะช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะพากันสังเกตเบิ่งนะคะ FC หลายๆช่องนะคะ FC หลายๆคน แล้วก็ช่อง YouTube หลายๆช่อง FC หลายๆคนเบิ่งเอาไปแล้วกันเด้อนะคะว่าคอนเทนต์ใครเป็นจังไดว่าคนไหนเฮ็ดจังไดนะคะ นะคะว่า FC เป็นจังไดนะคะแล้วก็อย่ามาเว้าว่าแตะบ่แตะนะคะบ่ได้แตะไผค่ะนะคะบ่ได้แตะไผแล้วก็บ่อยากแตะนะคะเบิ่งเอาค่ะนะคะแล้วก็อย่ามาเว้าอย่ามาเว้าเลยนะคะว่าแตะนะคะ บ่มีปัญญาไปแตะไผดอกนะคะมีแต่ว่าปัญญาไปเบิ่งคนเอานะคะเบิ่งเอานะคะปัญญาแตะนะบ่มีดอกเพราะว่าบ่แตะจักสิแตะเฮ็ดหยังแต่ว่าได้แต่เบิ่งเอานะคะสมเพชแค่นี้แหละนะคะเขาเว้าแค่นี้แหละก็เฮ็ดไปค่ะนะคะถ้าคิดว่าอีหยังถูกต้องเราก็เฮ็ดไปนะคะพวกเรานะคะอีหยังบ่ถูกต้องเราบ่เฮ็ดดอกนะคะเราสิเฮ็ดแต่ความถูกต้องเว้าก็เว้าแต่ความถูกต้องเท่านั้นนะคะ ช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะเอาไปเว้าโอ้โห นะคะ ทำเป็นสนุกปากไปเลยนะคะ นั่นน่ะเวรกรรมนะคะ บอกทุกมื้อนี้เป็นกรรมกันบ่ แล่นไปวงไหนเขาก็บ่ฮับ ไปแล่นไปวงไหนเขาก็บ่ฮับ พยายามที่จะไปเชียร์วงเขา เขาก็บ่ได้ไปสนใจหรอก ไปแอบเชียร์ซื่อๆ นะคะ บ่มีใครก็สนใจอะ ถ้าไปเชียร์วงเขานะคะ ถ้าไปเชียร์วงเขานะคะ บอกแค่นี้นะว่าจะบ่เว้าแล้วนะคะ ไปเชียร์วงเขา เขาก็ด่ากลับมา เขาก็ด่ากลับมา แล้วเขาก็แบบว่าจั่งใดล่ะ เขาเว้าดักไว้เลย เขาเว้าดักไว้เลย เขาบ่เอา ก็เลยบ่มีปัญญาที่ไปขึ้นวงไหน ที่ไปเว้าวงไหน เขาพยายามแบบแอบไปอยู่ตรงมุมๆ มืดๆ นะคะ นะ แอบอยู่ตรงมุมๆ มืดๆ แล้วก็เว้าเอา เป็นตาหรือโตนค่ะนะคะ บอกแล้วนะคะ เพราะว่าคนเราน่ะ ถ้าทำบาปแล้วนะคะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นนะคะ ไปวงไหนก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ บ่ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ ทำมาหากินก็บ่ได้ ชื่อเสียงก็ดับนะคะ บอกแค่นี้แหละ แทนที่จะเป็นคนที่ว่ามีชื่อเสียงที่คนนับถือที่ไหนได้แล้วบ่มีเลยนะคะ แอบไปอยู่ตามมุมมืดๆ นะคะ ไปอยู่ตามมุมมืดๆ แล้วก็เที่ยวไปถ่ายเขา ไปเว้านะคะ ตามมุมมืดๆ นะคะ แล้วพวกไหนที่บ่มีงานเฮ็ด บ่มีหยังเฮ็ดก็นอนอยู่บ้านนะคะ ไลฟ์สดว่าน้องหล้านะคะ งานการก็บ่มีเฮ็ดนะคะ ก็เพราะว่าเวรกรรมนี่แหละนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ ที่ว่าดาว่าน้องหล้านะคะ สารพัดที่จะว่านะคะ ทุกมื้อเนี่ยรับเวรรับกรรมกันไปก็แล้วกันนะคะ ทุกคนเห็นหลายคนเลย ทุกมื้อนี่รับกรรมกันหมด ครอบครัวแตกแยกนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ ครอบครัวแตกแยกนะคะ และอีที่ว่าบางช่องก็ที่ว่าเลิกไปแล้ว หยุดไปแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาด่าอีก เตรียมรับกรรมอีกก็แล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็รับกรรมแล้วก็ยังบ่พอบ่ รับกรรม ตอนนี้รับกรรมอยู่ก็ยังบ่พอบ่ จะเอาจักกี่กรรมล่ะที่นี่นะคะ ทุกมื้อนี้ก็รับกรรมไปแบบว่าเฮ็ดไปโลดนะ เฮ็ดไปจนตายอะล่ะนะคะ ด่าไปจนตายแล้วนะ จะได้รู้ว่ากูจะด่าจนตายแค่นี้แหละนะคะ คนเราอะถ้าบ่จดบ่จำนะคะ ก็ด่าไปจนตายโลดนะคะ ทำคอนเทนต์ไปจนตายโลดแค่นี้แหละ